สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสารจะบอกอะไรกับคุณ ไม่พอใจไม่พอใจ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตของคุณต่อจากนี้เหมือนเป็นฟ้าหลังฝน ชีวิตที่พลิกฟื้น ชีวิตที่กำเนิดเกิดใหม่ อะไรที่เคยทุกข์ใจ อะไรที่เคยเป็นปัญหามันจะถูกเคลียร์ ออกให้หมด อ่า เขาอยากติดมา เขาติดมาด้วยกัน เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางที่คุณเดิน คุณตัดสินใจ คุณทำอะไร คุณจะโด่งดัง คุณจะมีชื่อเสียง คุณสามารถ พลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้จากสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีเลย คุณเห็นไหม ในการเคลียร์ปัญหาในการจัดการปัญหาของคุณนะ คุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้ จัดการปัญหาได้ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้น่ากังวลเลย ถ้าจะขายของลูกค้าจะติดมากเลยนะคะ อืม เราอ่ะจะเป็นเหมือนน้ำเมตตา เราจะอยู่ จะบอกยังไง ถ้ามันมีหลายร้าน เราจะดึงดูด เราจะมีเสน่ห์ เราจะมีแสงออร่าในร้านของเรา ถ้าคุณทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ ขายของออนไลน์ เชื่อเถอะค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะติดตามคุณกลับมาเอง ให้คุณเชื่อมั่นตัวเอง และให้คุณกล้าหาญที่จะทำ อย่ากลัว อย่าลังเลใจเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเยอะหรือจะน้อยแค่ไหน คุณสามารถล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ ทุกคุณสามารถจัดการปัญหาได้ ในการจัดการปัญหาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคถามว่ามีไหมมี มีอุปสรรคแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล แต่ในการที่มีอุปสรรคตอนนี้คุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้ รู้สึกเหมือนโดนควบคุมอยู่ใช่ไหม ในหน้าที่การงานในสิ่งที่ตอนนี้เหมือนมันไม่ใช่ตัวตน เหมือนมันไม่ใช่ตัวคุณเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะคุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคุณคือสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการตัว มากที่สุด คุณคือลูกหลานของปู่ นุ่มจะเรียกปู่เนาะ คือลูกหลานของท้าวเวสสุวรรณ คือลูกหลานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีอะไรให้น่ากังวล ไม่มีอะไรให้ต้องกลัว ต่อให้จะเจอปัญหาอะไร ปู่ก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณได้ทั้งนั้น คุณจะ มั่งคั่งอ่ะ อุดมสมบูรณ์อ่ะ คุณจะ เนี่ย ขอพรอะไรกับปู่ไว้ สัญญาอะไรกับปู่ไว้ ได้แล้วอย่าลืมทำอย่างที่พูดกับปู่ไว้นะคะ ถ้าใครขอรถ แล้วได้รถ ขับรถไปหาปู่ด้วยนะ ไม่ว่าจะตรงนั้นจะวัดนั้นจะมี วัดไหนก็ได้ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปปู่ ขี่รถไปหา ไปบอกปู่ไปโชว์ปู่ ให้ปู่เห็นหน่อยนะ เนี่ย การเจรจาการพูดของคุณอ่ะ มันเป็นผลแล้วมันมีสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ มันทำให้คุณอ่ะไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย ในคำพูดของคุณอ่ะ คุณสามารถพูดแล้วทำให้คนอื่นเขาเชื่อได้ คุณสามารถพูดแล้วทำให้คนอื่นเขาอ่อนลงได้ ไม่ว่าเขาจะแข็งแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะดุดันมาแค่ไหน ด้วยที่คุณพูดวาจาของคุณทำให้โน้มน้าวคนอื่นเขาได้ ผู้หญิงเป็นใหญ่ <laughs> ผู้หญิงเป็นใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องอะไรในเรื่องความรักในเรื่องการเงินในเรื่องหลายๆอย่างที่คุณคิดที่คุณกังวลใจ คุณเดินทางเถอะค่ะ ให้ระวังแค่เรื่องอารมณ์ตัวเองก็พอ อย่าเอาอารมณ์เหนือเหตุผล โอเคไหม อย่าเอาอารมณ์เหนือเหตุผล ไม่ต้องไปสาปไปแช่งใครเขาค่ะ ในสิ่งที่ใครเขาทำอะไรกับคุณไว้ เขาจะได้ชดใช้กรรมนั้นแน่นอน ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่ได้รับกรรม ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่ต้องเจออะไรแน่นอน ไม่ต้องกังวลว่าทำไมเขาทำแบบนี้แล้วเขายังมีความสุขอยู่ เมื่อถึงเวลาเขาจะได้แน่นอน ได้ทั้งดอกเบี้ยแน่นอน คุณเชื่อสิ อืม เนี่ย ใต้สำรับ ดวงคุณกำลังจะฟื้นฟู ดวงคุณกำลังจะเติบโต ดวงคุณกำลังจะเบ่งบานอะ ต้นไม้จากที่แห้งแล้งที่ ที่ไม่ได้น้ำมานาน ต้นไม้ที่แบบว่าดินไม่สมบูรณ์เลย ต่อไปนี้จะได้น้ำ จะได้ปุ๋ย จะสมบูรณ์ แล้วต้นไม้ต้นนั้นจะออกดอกออกผล ออกดอกออกผลอาจจะเป็นเรื่องเงิน ใช่ไหม ไม่มีอะไรน่ากังวลนะ ขออีกนิดนึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้แล้วค่ะ เห็นไหม ชัดพอไหม ชัดพอไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาให้แล้วค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอวยพรมาให้คุณเต็มที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปูทางไว้ให้แล้ว สิ่งที่คุณจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณจะได้จาก จักรวาล ไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ ในบุญกุศลที่คุณได้ทำมา มันคือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับนะ เห็นปะ เห็นไหม เห็นอะไรนี่ไหม มันคือสิ่งที่ดี มันคือสิ่งที่คุณควรจะได้ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณเห็นไหม เนี่ย มันคือความปรารถนาที่หลายๆคนต้องการ มันคือการเหน็ดเหนื่อยที่ทุกคนเหนื่อยมานาน คุณกำลังจะได้ คุณกำลังจะสมหวัง คุณกำลังจะหมดทุกข์ แล้วคุณกำลังจะมีความสุข ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีแต่สิ่งดีๆกลับไปหาทุกคนนะคะ